ก็คือ ใส่เงินแค่8 บาทค่ะ จะเป็นขันแปดนะคะ
อ๋อ ไปแปล
ทางเราก็จัดไว้ให้ค่ะ แค่เอาเงินมาใส่ตรงนี้ตรงนี้คือทางเราจัดให้ค่ะ
นี่คือชุด
ก็เอาเงินมาใส่
นี่คือชุดรถทองใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่คือชุดรอดท้องค่ะ
แต่ต้องมีแบบนี้
ใช่
ถ้าไม่สะดวกหา
ต้องมีแบบนี้ ก็ติดต่อทาง ชมพู่ก็ได้ค่ะให้จัดหาไว้ให้
ให้จัดหาไว้ให้
แต่ถ้าไม่ได้ติดต่อก็คือไม่ได้รอดนะคะเพราะว่ามามันของไม่มีค่ะต้องติดต่อไว้ก่อนใช่ค่ะ
เพราะว่า ของไม่มีของไม่ครับใช่ใช่ใช่ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
ด้วยเห็นบ่ เมื่อที่เขานี่
เอาเวท้ายว่ะ เฮ้ยมันคือที่เก่าวะ